สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ สามถึงเก้า มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะผ่านกันมาแล้วนะครับผมสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ก็ขอให้เป็น ปีที่โชคดีเทวารักษ์ของคุณนะครับผม ชาวราศีสิงห์ครับ มาดูกันครับพลังงานคลิปนี้จะเป็นการเจาะลึกพลังงานของตัวคุณสถานการณ์และ partner ของคุณอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าเปิดไพ่เพิ่มเติมเพื่อตอบคำถามที่อาจจะยังไม่ชัดเจนในสถานการณ์ของตัวคุณนะครับผมแต่อย่าลืมนะฮะถ้าคุณรู้สึกกังวลใจ เข้ามาปรึกษาส่วนตัวนะครับผม add LINE หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม Reading ตรงนี้ถ้าคุณตรงและคุณต้องการปรึกษาส่วนตัวเพิ่มเติม add LINE หมอปองนะครับ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับ คุณได้ ว้าวโอเคสถานการณ์นี้เป็นของตัวคุณนะฮะพลังงานนี้ผมแบ่งเป็นพลังงานที่เจาะลึกตัวคุณพลังงานที่เป็นสถานการณ์พลังงานของตัวเขาและการตัดสินใจเพิ่มเติมนะครับผม Six of Wands ว้าวผมรู้สึกว่าตอนนี้คุณอยู่ใน สภาวะที่ไม่จำเป็นจะต้องแคร์ในความสัมพันธ์นี้เลยนะฮะคุณไม่จำเป็นต้องแคร์ในความสัมพันธ์นี้คุณกุม สิ่งที่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีมากๆอยู่แล้วนะฮะสำหรับตัวคุณนะครับถ้าคุณยังรู้สึกเว้าวอน <laughs> หน่อยเว้าวอนเนี่ยนะฮะชอบมากๆคำว่าเว้าวอนมันดูเท่ดิเว้าวอนนะครับผมหรือว่า nostalgia คุณคุณแบบกังวลคุณรู้สึกแบบฟุ้งนะฮะ Six of Wands เนี่ยมันหมายถึงคุณกำลังเอ่อ เขาเรียกอะไร มองสิ่งที่ มองข้ามสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณมองข้ามสิ่งที่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วสำหรับตัวคุณแต่คุณไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจมันตรงนั้นนะฮะด้วยพลังงาน Six of Wands นะฮะคุณได้ประสบความสำเร็จใน ระดับหนึ่งนะครับในในส่วนของความสัมพันธ์ก็ดีนะฮะสำเร็จในความสัมพันธ์เป็นยังไงครับหมอโอเคสมมุติว่าคุณคบกันมาสามปีคุณมี plan ว่าคุณจะแต่งงานตอน ย่างเก้าปีที่ห้าแล้วคุณมี plan ต่อไปอีกประมาณสองปีคุณถึงจะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ solid นี่คือสิ่งที่เป็นการวางแผนระบบวางแผนแล้วผมเห็นพลังงานเนี้ยโผล่ขึ้นมานะครับใน ในตัวคุณนะครับผม คุณได้ The Fools นะฮะผมรู้สึกว่าเมื่อคุณคุณอยู่ในสภาวะที่เหมือนกับเมื่อประสบความสำเร็จแล้วก็อาจจะ ต้องการการพักผ่อนต้องการ isolation ต้องการเรื่องของการแบบ ออขอ สิ่งที่ตัวเองอยากจะทำเป็น privacy เป็นอะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็ The Fool เนี่ยลักษณะอีกอันหนึ่งที่สำคัญ The Fool Six of Wands นะฮะเป็นลักษณะที่นี่คือ reward นี่คือรางวัลของตัวคุณที่คุณ เขาเรียกว่าทุ่มเทนะครับในความสัมพันธ์นี้ก็ดีนะ <laughs> หรือว่าผมรู้สึกว่าเอ่อ Six of Wands เนี่ยจริงๆแล้วความสัมพันธ์ก็โอเคแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องงานอะเรื่องงานค่อนข้างดีมากๆนะฮะแต่ว่าคุณจะเจอความท้าทายอะไรสักอย่างเหมือนกับ เอ่อโดยรวมสภาวะในการ ในการดำเนินสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะดี แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องกลับไปแก้ไขนะครับผมคุณได้พลังงาน The Fools นะฮะโอเคเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง เอ่อดูแลเพิ่มเติมในส่วนนี้นะฮะ โอเคคุณได้ Knight of Cups นะฮะ Knight of Cups ผมรู้สึกว่าในสภาวะนี้มันเหมือนกับมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่พ่วงตัวคุณไปด้วยนะครับผมคุณได้ Knight of Cups นะฮะ เอออาจจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่คุณ เมินเรียกใช้คำว่าเมินดีกว่าเออเมินหรือว่าลักษณะที่แบบไม่ได้ใส่ใจนะณจุดนั้นนะครับผมโอเค นี่คือพลังงานของตัวคุณนะผมรู้สึกว่าตัวคุณน่ะค่อนข้างพร้อมและอาจจะมีความมั่นใจมากเกินไปด้วยซ้ำที่เรียกว่า over confident เพราะคุณได้ uh, the fools นะฮะ ไปดูพลังงานในสถานการณ์นะครับผมโอ้โหนิ่งสนิท <laughs> สิทธิ์สายหน้านะฮะนิ่งสนิทสิทธิ์สายหน้านะครับผม Knight of Pentacles นะฮะ นิ่งสนิทสิทธิ์สายหน้าผมรู้สึกว่าในช่วงนี้สถานการณ์ไม่ได้เป็นใจสำหรับตัวคุณสักเท่าไหร่ในการตัดสินใจนะ ผลประโยชน์จะไปอยู่ในส่วนของ ส่วนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวคุณนะฮะและไม่ใช่ของ partner ของคุณด้วยนะครับผมเออ เป็นลักษณะที่เอ๊ สถานการณ์นะฮะค่อนข้างเงียบ silence นะครับผมโอเค ไม่แน่ใจนะฮะว่าสถานการณ์นี้นะครับผมเอ๊ะ Nine of Cups to Nine of Pentacles เข้าใจแล้วฮะผมรู้สึกว่าเอ่อถามว่า สถานการณ์จะแย่ลงไหมอ่ะก็คงจะไม่นะครับ แต่จะดีขึ้นไหมอ่ะผมรู้สึกว่ามันค่อยดีขึ้นตามลำดับแล้วเออผมคิดว่าสิงห์ก็จริงๆแล้วก็ทนได้แต่ว่าเอ่อไม่ได้ทนมากขนาดนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมี มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเพื่อทำให้ตัวคุณรู้สึกสบายนะครับผมมากขึ้นโอเค Eight of Wands นะฮะอืม Eight of Pentacles Eight of Wands อืมผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้เนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของ เความสัมพันธ์เนี่ยจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่สักอย่างหนึ่งนะฮะเออตัวคุณหรือเปล่าหมอคะหนูไม่เห็นมีอะไรใหม่เลยนะคะหนูไม่ได้เริ่มอะไรใหม่เลยเอ่อหนูเห็นมีคนเข้ามาด้วยแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรเลยค่ะอ่ะนั่นแหละครับ <laughs> จบในคำถามของตัวคุณนะครับโอเคคราวนี้ คุณได้ Two of Swords นะฮะในสถานการณ์ที่คุณจะคาดหวังได้ Two of Swords เนี่ยอืมเดี๋ยวขอ clarify เพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะฮะว่า Two of Swords คุณจะต้องเลือกอะไรนะครับผม King of Wands คุณเลือกตามสัญชาตญาณของคุณนะฮะคุณสิ่งที่คุณควรจะ react นะครับผมนี่คือ สิ่งที่คุณควรทำคือตัดสินใจอย่างเฉียบขาดส่วน The Moon เนี่ยผมคิดว่าเป็นความหวังนะครับเป็นสิ่งที่สามารถ rely on สามารถเขาเรียกอะไรนะสามารถ อยู่บนนั้นได้นะครับผมสามารถใช้เอ่อเป็นพื้นฐานละกันนะฮะในส่วนนั้น คุณได้ Two of Swords King of Wands และ Ten of Cups เอ๊ในจุดนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องของคู่เนี่ยถือว่าถือว่าโอเคมากๆนะครับถือว่าดีนะ <laughs> โอเค แล้วตัวคุณควรจะตัดสินใจอย่างไรนะฮะในสถานการณ์นี้นะครับผม The Strength นะฮะไม่ต้องรีบร้อนนะอย่างที่ผมบอกว่าพลังงานของคุณเนี่ยเออคุณได้สถานการณ์ ที่ค่อนข้างที่จะ เงียบนะครับผมเป็นลักษณะเรื่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยกำลังพัฒนาสถานการณ์ของตัวเองในขณะที่ เอ่ออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหยุดอยู่กับที่นะครับเมื่อหยุดอยู่กับที่ก็ เข้าใจได้ว่ามันอาจจะมีปัญหานะครับอืม โอเค คราวนี้ เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับผมคุณได้ Seven of Wands อ่า Six of Six of Six of Wands นะครับผมและนี่นี่คือ Seven of Wands ผมคิดว่าณจุดนี้เนี่ย ในเรื่องของโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานเนี่ย ตัว ความพยายามเนี่ยมันเป็นความพยายามรอบใหม่ และรอบสุดท้ายนะครับผมในสถานการณ์นี้อืม Seven of Wands นะฮะคือเป็นการต่อสู้จากปัญหาที่มันเข้ามารอบด้านนั่นเองนะครับผมอืมโอเค และนั่นคือ reading ของคุณนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะปรึกษาส่วนตัวนะฮะถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องต่อสู้นานอีกไหมนะแล้วฉันจะเอาสถานการณ์เนี่ยอยู่ได้ไหมหรือมี aspect อะไรที่จำเป็นจะต้องเอ่อเพิ่มเติมเสริมนะฮะก็เข้ามาปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับผม วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมโชคดีเทวรักษ์